ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้มาเล่นเกมบอลนะครับ ไม่มีอะไรทำนะครับ ไม่มีอะไรแคสด้วย มาเล่นเกมบอลนะครับ เดี๋ยวไปซื้อนิดหน่อยครับ โอเค มาเล่นกันนะครับ หมดเดิมนะครับ ก็จาก part แล้วนะ part ที่แล้ว ไม่รู้ <coughs> part ที่แล้ว โอเค มาจัดไป เราทีมสีขาวครับ ดูมันส่งดูมันส่ง ผมวิ่งตามมันไปแล้วก็ ชึบโอ้โหไม่ได้ว่ะ อะไรอ่ะ ขาฟาวใบแดงว่ะ เตะว่ะเอาว่ะ จะเข้านี่แม่นเลยอะ โคตรจะ ตู้ เอา อะไรวะ ทำไมกูกอกจังว่ามากอกะ ฟาวบ่อย จัดไป โอ้ย ยิงยาวมากมาเอาดิครับมาบอลมาบอล จึ๊บ ชึบ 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 ปูด เอายังออกอีกเอามึง ตายแล้วมึง ขอบคุณ วิ่งมาวิ่งมา วิ่งมาเอาไงครับ โอ้เฮชอตไปอัด ฮึ เอาไงครับเอาไงครับวิ่งมาวิ่งมา เตะไป160 องศายังไม่เข้าครับ เตะ160 องศาส่งให้เจ้านี่เจ้านี่วิ่งมา ทึบ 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 โอเคขนาดนี้ นี่จะสกัดจะสกัด ขนาดนี้ไม่มีใครแย่งบอลได้โอ้โหวิ่งมา ดูมันวิ่ง เอ้ย ทำไมมันหยุดวะ เหมือนมันหยุดเองอะ แม่งส่งยาวมาเลยอะอะไรวะ เฮ้ยหมดเวลาว่ะ ครึ่งหลังไป เตะให้คนโน้น ยิงมา ส่งให้คนโน้นดิ <coughs> โอ้ทำไมมันแบบ ช้ามาก ไม่มีอะไรทำ เอ้ยเข้าว่ะ เข้าว่ะเข้าว่ะนะ ไอ้สัตว์กลัวจริงแล้ว เดี๋ยวกลัวจริงแล้วไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ ไม่เหี้ย อ๋อ เลี้ยงโลก ยังไงล่ะ ยังไงฮะไอ้สัตว์ โอ้ ให้ช็อตไม่เข้าครับ วิ่งมา โอ้โห ถ้ากูเลี้ยงเข้านะมึง เสร็จกูแหละ เอ้ยขอบคุณที่ส่งมาให้ ไปชึบ เฮ้ยไปสกัดไปให้คนนั้น เอาแล้วขนาดนี้วิ่งมา เอาแล้วไงเอาแล้วไงหยุดแล้วยิงไม่เข้า ยิงเข้าไปต่อโอ้ยเข้าอ่ะ นี่การส่งต่อครับ ดูวิ่งมาเอ้ยเฮีย โอ้โหมาซ้ำด้วย ไงล่ะ 1-1 ล่ะ เอาไงล่ะ 1-1 ล่ะ วิ่งยาวมา โอ้โหวิ่งยาวมา สกัดมา ไปให้คนนู้นคนนู้นมึงวิ่งไปทางไหนครับ ยิงยาวอ่ะ ขอบคุณที่ส่งให้ อยู่ยาวมาก เอ้ย ว่ะมันชอบหยุดนะเว้ย ขอบคุณที่ให้ จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บเอ้ย ผลักทำไมผลักทำไมเอ้ย เอ้ย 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 ไอ้บ้า โอ้ยตรงมาก็ไม่ได้ แม่งชอบวิ่งเลยนะเว้ย โอเค โอเค บาย ทีมชาติไทยเหมือนเดิม โอเค ไปจัดป่ะ เดี๋ยวเราจะเล่นให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เฮ้ย <gasps> เมื่อกี้อะไร ลืม เมื่อกี้คืออะไร มันแขนเสื้อมันเหมือนกัน เอาไงกินหมาไงเอาแล้ว อะไรเล่า อะไรเล่าเอ้ย อะไรเล่า โอ้ ยิงยังวะ โถเอ้ย อะไรวะทำไมมันยากจังวะ ยิงสูงไป เนาะ เฮชอต เฮชอตเฮชอตเฮชอต อุชา อาชาโฮ Baby bye Happy bye ขอบคุณนะขอบคุณนะ ไม่เก็บเดือ ไว้เดอไฟนี่นะโน โนโนโนตัวเทโตโฟเก แบกยิงมา มันจะเข้าไปได้ กูจะร้องทำไมวะ เจ็บมาแล้วไงเอาแล้วไงเอาแล้วไง ยิงมาแล้วไงเอาแล้วไง วิ่งไป ทนมากเลย <coughs> มันฟาวได้ไงวะ เจ้าแห่งความฟาวไงฮะ เอางงงงมึงเอา งงงงเอางงเอางงแล้วไงงงแล้วไง เตะไป นี่การขอบคุณ น้ำใจนักกีฬาเอ้ย อะไรเล่าอะไรเล่า อะไรเล่ายิงอัดยิงอัดเป็นไงล่ะ เอ้ย แอบได้ดีวะ งงโอ้โห อะไรวะ สกัดมา เตะไป เคนาฟีนี่มา <coughs> เดี๋ยว ขอกลับได้ไหม ขอไปเปลี่ยนสีเสื้อก่อน บ๊ายบาย